ไส้ชีสตรงกลางด้วย ชีสเยิ้มๆเลย แบบนี้ค่ะ เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบ โอ้โห ฟูฟ่องน่ากินมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับข้าวเกรียบนางฟ้าไส้ชีส โอ้โห แบบชีสเยิ้มๆตรงกลางเลยนะคะ เมนูทำง่ายสร้างสรรค์ หน้าตาดีเอาไว้เสิร์ฟปาร์ตี้ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามแบบนี้นะคะ เป็นทรงกลมหรือว่าแบบสี่เหลี่ยมก็ได้ เราจะตัดแบ่งสี่เป็น เป็นสี่ชิ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตัดแบบไหนก็ได้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะตัดให้ได้เป็นสี่ชิ้น แบบนี้ค่ะ จากนั้นเจ๊ปานจะใช้ชีสเป็นชีสเป็นชีสแผ่นแบบนี้นะคะ เอามาม้วนให้เป็นม้วนๆแบบนี้ เมื่อได้เป็นม้วนๆแบบนี้ ใช้กรรไกรหรือมีดก็ได้นะคะ เอาสะดวกเลย ตัดให้เป็นข้อๆ แบบนี้ค่ะ และเอาแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ เราจะสลับสับหว่างกันแบบนี้ เอ่อ ทาบริเวณ ทาน้ำนะคะ น้ำสะอาดให้รอบๆบริเวณตัวแป้งก่อน แล้วก็เอาแผ่นชีสเนี่ยที่เราตัดเอาไว้เนี่ย วางเป็นก้นหอยแบบนี้ แล้วก็เอาแป้งเนี่ยประกบกันเลยค่ะ แล้วก็ติดกันแบบนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราทาน้ำเอาไว้นะคะ ใช้กรรไกรตัดให้เป็นร่องๆหน่อย เวลาทอดจะได้สวยๆค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอใจว่าใช้กี่ชิ้น อันนี้ก็วางสับหว่างกันหลังจากทาน้ำเสร็จ วางชีสลงไป ให้แป้งหนึบติดกันนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้เป็นร่องๆ จะได้ทอดแล้วเดี๋ยวสวยงามเลยค่ะ น่ากิน เปิดแก๊สนะคะ ไฟแรง ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันทอดเลยค่ะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว เอาแป้งลงทอดได้เลยนะคะ เขาจะแบบกรอบเร็วมาก กลับด้านเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยกขึ้นได้เลย ดูสิคะว่า โอ้โห บานน่ากินมาก ร้อนเร็วทันใจเอาขึ้นได้เลยนะคะ เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบ โอ้โห ฟูฟ่องน่ากินมากๆเลยค่ะ พร้อมจัดปาร์ตี้ น่ากินมากเลยค่ะ เมนูอร่อยทำง่ายด้วย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห บานใหญ่น่ากินมาก ทานร้อนๆกรอบๆนะคะ ไส้ชีสตรงกลางด้วย ชีสเยิ้มๆเลย แบบนี้ค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ กรอบมาก อร่อยมากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เอาไว้เสิร์ฟปาร์ตี้ เมนูนี้คุณหนูน่าจะชอบค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟข้าวเกรียบก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ